วีออสนะครับผมบอกเลยว่าผมมีให้ทุกสีพี่จะเอาสีไหนสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะครับผมมีให้หมดนะครับนะจะเอาปีไหนก็ติดต่อผมมาได้เลยที่วุฒิเพชรยนต์นะครับนี่วันนี้พามารับชมสีเทาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการมานะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นกิโลสภาพภายในนี่บอกเลยว่ากริบๆนะครับใครหารถที่ซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับมาหาผมเลยครับที่อยู่ผมอยู่มินบุรีนะนะครับวุฒิเพชรยนต์อยู่มินบุรีนะครับผมติดต่อมานะครับพารับชมรถสวยๆนะครับอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับทุกคันแน่นอนนะครับนะเชื่อผมครับผมเคยใช้ วีออสมานะครับผมรู้รายละเอียดของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเจนไหนปีไหนนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนรับประกันได้นะครับผมดูแลรถให้อย่างดีทุกคันนะครับคันไหนที่ผมได้รีวิวนะครับผมเช็คแล้วเช็คอีกนะครับนะออกไปเนี่ยไว้ใจผมได้เลยนะครับวุฒิเพชรยนต์นะครับดูคลิปนี้ให้จบไม่พลาดรถสวยแน่นอนครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยวันนี้พามารับชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Toyota Vios นะครับผมคันนี้ หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบเจ็ด นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับบอกเลยว่าคันนี้เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับนะเจ้าของเก่าหน่วยงานเก่าดูแลมาค่อนข้างดีมากนะครับบอกราคาเลยแล้วกันนะครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ Vios มีให้ทุกสีนะครับมีให้ทุกเจนนะครับเจนสองเจนสามนะครับหน้าเก่าหน้าใหม่มีให้นะครับยกเว้นเจนหนึ่งนะครับเพราะว่าเจนหนึ่งเนี่ยตอนนี้มาจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับผมรถที่ต่ำกว่าปี สิบสอง จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับอ่ามาเน้นย้ำมาพารับชมรถสวยกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับเห็นในที่อยู่ที่เห็นอยู่ตรงหน้า เป็น Vios ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหน้าสวยนะครับเป็นหน้าตัวใหม่นะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับตัว สอง เอ็น อาร์ สังเกตโคมไฟหน้าได้เลยครับเดิมๆนะครับใสๆปิ๊งๆนะครับไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวทะเบียน หก กว นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหน้าใหม่นี่บอกเลยว่าโอ้โหหล่อมากนะครับนะหน้าตารู้สึกว่าทันสมัยขึ้นนะครับดูดีนะครับดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเอาไปแต่งกันเยอะนะเจนี้ผมเห็นนะครับในกลุ่มนะครับพวกคนขับอ่ากลุ่มขับวีออสนะครับนะก็จะ เข้าไปดูได้เลยครับแต่ละคันนะครับนะแต่งกันมาค่อนข้างสวยนะครับหน้าใหม่นี่แต่งกันค่อนข้างหล่อนะครับป้ายหน้าที่เห็นเนี่ยคือเดิมหมดนะครับไม่มีการ remap หรือว่าแต่งเครื่องยนต์เปลี่ยนโน่นถอดนี่นะครับไม่มีนะที่เห็นคือรถเดิมๆเลยใครอยากได้รถเดิมๆเอาไว้ใช้งานนะครับค่อยไปแต่งในอนาคตหรือว่าอยากจะได้ขี่เดิมๆแบบนี้ไปเลยนะครับเอาคันนี้ไปได้เลยครับบอกเลยว่าครบจบแน่นอนนะครับผมล้อยางเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะครับยางดันลอปด้วยโอ้โหนะครับใช้งานยาวๆนะครับอีกสองปีมีให้เห็นแน่นอนนะครับสเปครถไซส์นี้ก็จะเป็นหน้ายางหนึ่งแปดห้าทับหกสิบขอบสิบห้านะครับ รองรับนะครับแม็กแต่งทุกสถาบันเลยนะครับพี่จะใส่แม็กแต่งแบบไหนนะครับที่มันเป็นสเปคแบบเป็นแม็กสี่รูร้อยครับแม็กแต่งโดยทั่วไปนะครับใส่ได้หมดนะครับผมข้างหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกข้างหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองนะครับรถสวยงามบางเดิมแน่นอนนะครับนะผมเดินห่างจากตัวรถนะครับแนวทะแยงให้เห็นเหลี่ยมสันมุมตัวรถนะครับตั้งแต่หน้าจนถึงหลังนะครับพี่ๆมองแล้วจับผิดภาพได้เลยนะครับนะนะครับบอกเลยว่าเหลี่ยมสันคมทุกอย่างเดิมเติม แต่งไม่มีแน่นอนนะครับเดิมโรงงานแบบนี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้ามีนะครับเน้นย้ำว่าเราซื้อคืนนะครับบอสของเราซื้อคืนทุกกรณีนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟังวุฒิดีๆนะถ้ามีการชนหนักนะครับจมน้ำพลิกคว่ำกับสีก็ไม่นะครับที่เห็นอยู่นี่คือผมจดหวยนะไม่ต้องตกใจนะครับผมทำการเคลียร์ให้หมดนะครับยินดีซื้อคืนทั้งหมดเลยที่ผมได้พูดมาณจุดๆนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวพามาดูท้ายเลยมากดีกว่าคันนี้ท้ายเดิมโรงงาน standard ครับคุณผู้ชมนะครับอ่าคันนี้นะครับ เจ้าของเก่าแจ้งวุฒิมานะครับติดเซ็นเซอร์ซ้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อกับวุฒิวุฒิดูแลให้ดีนะครับวุฒิดูแลให้ครบจบแน่นอนนะครับผมพวกตามจุดโครเมียมต่างๆนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่านะครับเงาเงาใสๆฉ่ำๆนะครับไม่มีเหลืองขุ่นไม่มีรอยถลอกปอกเปิกแน่นอนนะครับสบายใจได้เลยซื้อซื้อกับวุฒินะครับวุฒิเช็คให้ครบละเอียดทุกจุดนะครับอย่างวุฒิพามดูน็อตท้ายครับ รถไม่เคยโดนชนท้ายนะครับคุณผู้ชมสังเกตได้เลยน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันแน่นอนนะครับท้ายเดิมนะครับล้ออะไหล่ประจงประแจแม่แรงวุฒิเคลียร์ให้คันไหนไม่มีวุฒิก็ใส่ให้นะครับนะทุกอย่างต้องพร้อมใช้วุฒิเคลียร์ให้หมดนะครับนี่ปั๊มนี่ปั๊ม อาร์ ยังอยู่เลยนะครับนะทุกอย่างครบแบบนี้สวยๆเลยนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่วุฒิเพชรยนต์นะครับนะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้าอันนี้วุฒิพามาดูด้านขวากันบ้างครับคุณผู้ชม นี่ด้านขวานะครับก็กิบๆนะครับสวยๆใสๆล้อไม่มีการเบียดฟุตบาทมาอย่างแน่นอนนะครับลืมให้ดูช่วงล่างเดี๋ยววุฒวุฒวุฒมุดให้ดูก่อน นี่สตาร์ทแป๊บหนึ่งนะน้ำยังมีไหลอยู่ที่นี่อยู่เลยนะครับเครื่องเนี่ยสดๆแห้งๆแน่นอนรับประกันได้นะครับช่วงล่างในสะอาดสะอ้านหม้อพักนะครับเลดยังใสๆแบบนี้อยู่เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าครับคุ้มราคาแน่นอนผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทนะครับได้ วีออสเจน สาม ตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่หน้าใหม่ไปขี่หล่อๆไม่ต้องไปแปลง หรือว่าไปแต่งเสริมอะไรแล้วนะครับเบาะผ้าครับลายกราฟิกตัดกับสีส้มตึงฟูนะครับทั้งหน้าและหลังแน่นอน นี่ นะครับสภาพตึงสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับรอยคีบถังจากโรงงานนะครับก็ยังอยู่ครบ แบบนี้นี่นะครับผมกับราคานะครับรถเดิมโรงงานแบบนี้ดูแลเจ้าของเก่าดูแลดีแบบนี้กับราคาเพียงแค่ สามแสน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคานี้เลยนะครับผม รอยอ่ากระจกปรับพับไฟฟ้าแน่นอน บิดกุญแจหนึ่งครั้งไฟแสดงสถานะขึ้นติดครบนะครับบูตสตาร์ทเลย นี่ นะครับสตาร์ทไปที่เรียบร้อยนะครับก็ เย็นฉ่ำ นะครับเดี๋ยวเปิดแอร์สักแป๊บนึงดีกว่าค่อนข้างร้อนครับวันนี้อากาศอบอ้าวนะ นะครับเป็นฤดูอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเหมือนฝนจะตกเฉยเลยครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มฝนอากาศอบๆนะครับผมมาเข้าเรื่องต่อนะครับพวงมาลัยเดิมโรงงานสามก้านไม่มีถลอกปอกเปิกนะครับนะสภาพสวยสภาพดีนะครับทั้งวงสวยงามบางเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับผม วิทยุเดิมโรงงาน สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวหรี่เสียงก่อนเดี๋ยวโดนเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอ่านี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ทุกอย่างครบนะครับใช้งานได้เลยยาวๆนะครับแอร์นะครับก็ยังตึงๆอยู่น้ำพลาสติกไม่มีล้าเลยนะครับนะช่องแอร์ ตึงสวยโอเคจบแน่นอนนะครับผม แล้วก็แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับผมปรับมือนะครับร้อนเย็นก็ปรับตรงนี้ได้เลยควบคุมง่ายและทนทานด้วย บี อาร์ แล้วก็ power outlet สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผม เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับทุกอย่างก็โอเคจบพร้อมใช้คอนโซลด้านหน้าไม่มีช้ำเลยนะครับไม่มีรอยถลอกปอกเปิกนะครับรอยขีดข่วนนะครับไม่มีนะครับสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับ นี่ดูครับคู่มือคู่มือรถนะครับมีมาให้แล้วครบพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวให้ดูใบสคบซะหน่อย เอา ราคามันสาม สี่เก้าผมบอกไปว่าเท่าไหร่นะ สามสามเก้า เอาไม่เป็นไรไหนพูดไปแล้วก็พูดไปแล้วก็เอา สามสามเก้าจบนะครับเดี๋ยวผมโดนหักตังค์เอาไม่เป็นไรนะครับผมลั่นไปแล้วนะครับนะวาจาไปแล้วนะครับผมก็ต้อง ยึดในคำพูดผมนะผู้ชายพอนะครับผมบอกไปในคลิปแล้วว่าสามสามเก้าก็ต้องสามสามเก้า นะ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ โดนหักตังค์ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวว่าเราไม่เสียศักดิ์ศรีแล้วกันนะครับผมเอางี้ดีกว่าจบ นะครับ <laughs> จะกินอะไรเนาะถ้าขายได้คันนี้นะครับเนาะงั้นอย่าซื้อแล้วกันนะลูกค้าทุกท่านนะครับขอร้องนะคันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับนะเดี๋ยวผมโดนหักเงินนะเอางี้ดีกว่าเนาะเออไม่ต้องซื้อดูเล่นๆพอนะครับคันนี้เอางี้แล้วกันนะครับดูกันเล่นๆนะครับดูกันขำๆนะครับใครเครียดนะครับนะ ดูเครื่องยนต์ดีกว่า นะครับพูดแล้วน้ำตาจะไหลเออลืมดูราคานะครับนะ มันสี่เขาลดลงมาแล้วจากสามหกเก้าเหลือสามสี่เก้าไอเราไปบอกสามสามเก้า จบเลย ไม่ต้องซื้อนะคันนี้ไม่ต้องซื้อ อ่า นี่นะครับผม น็อตไม่มีขยับแน่นอนทุกอย่างเดิมๆสวยเดิมเลยนะครับคันนี้ถือว่าดีเลยครบจบนะครับเครื่องยนต์แห้งๆเดินนิ่งๆนะครับนะ นี่ครบจบสวยเลยแหละเป็นรถที่ดีน่าใช้หนึ่งคันเลยนะครับแต่ไม่ต้องซื้อนะครับนะผมบอกราคาผิดนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับนะลืมมันไปนะครับดูกันเล่นๆพอทุกอย่างเดิมๆทุกอย่างจบสวยๆนะครับผมก็เดี๋ยวขอสรุปแล้วกันนะครับหากใครที่สนใจนะครับหรือว่าไม่สนใจนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับไม่เป็นไรนะครับคันนี้ไม่ขายแล้วนะครับนะผมบอกราคาผิดนะครับเดี๋ยวโดนหักตังค์นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวขายให้นะครับ นะประมาณนั้นแล้วกันนะครับไปไม่ถูกแล้วนะบอกราคาผิดประมาณนี้แล้วกันสวัสดีครับ